สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่หน้าโรงแรมเดอะลักซูรี่นะครับที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้เดินทางผ่านมา ที่อำเภอสว่างแดนดินนะครับที่จะหาที่พักนะครับผมขอแนะนำโรงแรมเดอะลักซูรี่นะครับบรรยากาศเดอะลักซูรี่จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในของโรงแรมเลยนะครับ ครับโรงแรมเดอะลักซูรี่นะครับบริการห้องพัก 24 ชั่วโมงนะครับเบอร์โทร 095 169 9705 และก็ 085 748 1010 นะครับ นี่ครับบรรยากาศด้านหน้าของโรงแรมเดอะลักซูรี่นะครับนี่เป็นบรรยากาศอย่างนี้เลยนะครับมีกังหันลมด้วย โอ้ป้ายชื่อโรงแรมก็มีสีสันที่สดใสสวยงามเลยนะครับ นี่ทางเข้าของโรงแรมนะครับที่เข้าไปอยู่ด้านใน บริการห้องพักนะครับ24 ชั่วโมง นี่ครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นสวน ให้เราได้นั่งพักผ่อนถ่ายภาพนะครับเก็บบรรยากาศ สวยๆงามๆของโรงแรมเดอะลักซูรี่เลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ ด้านที่เป็นการจัดสวนนะครับ มีมุมดีๆสวยๆ แล้วก็ห้องพัก ให้เราได้เลือกพักนะครับ จะเป็นแบบเรือนแถวแล้วก็บ้านเป็นหลังนะครับก็มี ให้เราได้เลือกพัก มีสีสันสวยงามเลยนะครับที่เดอะลักซูรี่ นี่ครับฮักอีหลีเด้อ ฮักอีหลีเดอะลักซูรี่นะครับ ก็มีบรรยากาศมุมดีๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้ ชมนะครับ นี่ครับบรรยากาศของห้องพักเดอะลักซูรี่นะครับ เป็น ห้องพักที่เป็นหลังนะครับที่สวยงามมากมีระเบียงด้านหน้านะครับ แล้วก็มีสีสันนะครับแบ่งเป็น สีนะครับมีสีแดงสี เขียวสีฟ้า สดใสมากเลยนะครับ สีม่วง นี่ครับ เขียวแตงอ่อนอรดีนะครับ แล้วก็มี ที่จอดรถอยู่ติดกับที่พักเลยนะครับ นี่ บรรยากาศดีมากนะครับมีต้นไม้ทางเข้ามานะครับ นี่ บ้านหลังสีแดง นี่ครับบรรยากาศ ห้องพักที่เป็น สีเขียวนะครับเขียว ปิยทัศนิกานะครับ ทุกหลัง ห้องพักนะครับจะมีที่จอดรถอยู่ด้านข้างให้เลยนะครับเหมือนกับเรา ไปพักอยู่ที่บ้านเราเลยนะครับ ครับผมจะพาเข้าไปชมบรรยากาศในห้องของ เหลืองเกตสุริยงนะครับ นี่ครับระเบียงที่อยู่ด้านหน้าก็จะมีโต๊ะไม้ ที่เป็นไม้แผ่นใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีม้านั่ง ที่อยู่ด้านหน้านะครับ บรรยากาศดีมาก นี่ครับห้องพักใน ห้องพัก VC นะครับเหลืองเกตสุริยงนะครับ นี่บรรยากาศ โอ้โหสวยงามมากนะครับภายในห้อง บรรยากาศดีมากๆเลย เตียงใหญ่นะครับเตียง6ฟุต มี ทีวีตู้เย็นเล็กนะครับแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น นี่ครับบรรยากาศด้านในห้องแอร์ มี built-in นะครับอย่างสวยงามเลยนะครับ ที่เดอะลักซูรี่สว่างแดนดินนะครับจังหวัดสกลนคร ครับภายในบรรยากาศภายในห้อง น้ำนะครับ นี่เครื่องสุขภัณฑ์ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อ่างล้างหน้า สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับบริเวณห้องพัก ที่มีสีสันหลากหลายเลยนะครับพร้อมกับที่จอดรถที่อยู่ติดกับ ที่พักเลยนะครับ ครับบรรยากาศของโรงแรมเดอะลักซูรี่นะครับที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ก็จะมี บ้านเป็นหลังนะครับพร้อมกับที่จอดรถที่อยู่ด้านข้างเลยนะครับ บรรยากาศดีมากๆ นี่ครับบรรยากาศห้องด้านใน นะครับมี เครื่องเสียงไว้รองรับสำหรับ ท่านผู้ชมนะครับที่จะเข้ามาพักที่เดอะลักซูรี่นะครับสามารถที่จะมารับประทานอาหาร เสร็จแล้วก็ มานั่งทานกาแฟนะครับในช่วงเช้า นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับตรงนี้เป็นห้องรับประทานอาหารแล้วก็กาแฟนะครับ ในช่วงตอนเช้าของเดอะลักซูรี่ ครับ เสร็จแล้วก็มีห้องพักนะครับที่เป็น เรือนแถวนะครับนี่ครับ บรรยากาศสวยงามเลย แล้วก็มีเก้าอี้มีโต๊ะนะครับที่ให้ท่าน ผู้ชมได้เลือกนั่งพักผ่อนนะครับ ที่โรงแรมเดอะลักซูรี่นะครับเรามีบรรยากาศที่เป็น บริเวณที่จัดงานเลี้ยงสังสรรค์นะครับไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงาน ไม่ว่าจะเป็นงานพบปะสังสรรค์นะครับเราก็มีเวทีที่จะให้ท่านผู้ชม ได้จัด สังสรรค์พบปะกับเพื่อนฝูงนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับที่พักที่โรงแรมเดอะลักซูรี่นะครับที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ถ้าท่านผู้ชมได้เดินทางผ่านมาเส้นทางนี้นะครับจากอุดรธานีไปที่สกลนครนะครับผ่านอำเภอสว่างแดนดินที่จะหาที่พัก ในระหว่างทางนะครับผมก็ขอแนะนำโรงแรมเดอะลักซูรี่นะครับ บรรยากาศดีๆมากเป็นกันเอง นะครับสามารถที่จะติดต่อได้หรือว่าสั่งจองที่พักได้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกัน ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับ คลิปหน้า อาจจะมีอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปนะครับ ก็ติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีนะครับ